สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาแต่ละแบบนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น งาน เนี่ยตัวนี้นะครับเป็นงานไม้กระถินเทพานะครับทำสีดำนะครับ สีดำนะครับต่อท้ายยางนะครับตัวนี้ราง เค วัน ไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับส่วนบางตัวนะครับก็จะมีลูกค้าที่เขาเปลี่ยนใส่เป็น พี วี ซี นะครับที่ล็อกท่อเป็น พี วี ซี นะครับ มันก็จะใช้งานง่ายกว่านะครับไอตัว พี วี ซี เนี่ยใช้งานง่ายกว่าตัวนั้นนะครับเพราะว่า เราแค่ อ่าไล่สายมาตามรางให้ตึงนะครับแล้วก็เอากดเข้าตรงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ สายมันตึงนะครับ ก็กดเข้าแบบนี้นะครับ สายมันก็จะพอดีนะครับ ส่วนถ้าเป็น ตัวสแตนเลสนะครับมันก็จะต้องหย่อนสายตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะต้องเสียบเข้าไปนะครับเนี่ยครับเสียบเข้าไปมันก็จะมีจังหวะที่สายมันหย่อนนะครับแล้วเราค่อยดันเข้ามาแล้วเข้ามาหมุนตั้งนะครับมันก็จะใช้งานง่ายเอ้ยใช้งานยากกว่าไอตัว พี วี ซี ตัว พี วี ซี เนี่ยเราไล่สายมาให้ตึงนะครับตึงตรงนี้แล้วก็บีบเข้าเลยนะครับมันก็จะพอดีนะครับ มันจะใช้งานง่ายกว่ากันนะครับ สามารถสั่งเปลี่ยนได้นะครับถ้าลูกค้าต้องการเป็น พี วี ซี ก็สั่งเปลี่ยนได้นะครับแต่ที่ให้ไปก็จะเป็นสแตนเลสหมดนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็เหมือนกันนะครับไกกล่อง Easy Lock Stainless ราง เค วัน นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับ งานนะครับมันจะออกสีน้ำตาลแดงนะครับเนี่ยครับ ดูใกล้ๆมันถึงจะเห็นนะครับไอ้ไม่ใช่ใกล้ๆครับมันอยู่ในกล้องแล้วมันดูมันดำๆนะครับ ผมมองดูในกล้องเนี่ยมันจะออกดำๆหน่อยแต่ว่างานจริงมันก็จะออกสีน้ำตาลแดงนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับรุ่นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับรุ่นนี้ แล้วก็จะมีรุ่นไม้ประดู่นะครับ รุ่นไม้ประดู่เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบนะครับราคา สองพัน เท่ากันนะครับ สองพัน จะส่งฟรีปลายทางนะครับเหมือนกันนะครับเป็นราง เค วัน นะครับแล้วก็ไกกล่อง Easy Lock Stainless เหมือนกันนะครับรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับเรื่องระบบไก รุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวอ่า เนี่ยครับ ท้ายโค้งนะครับตัวท้ายโค้งเนี่ย กำคอท้ายโค้งนะครับราคาที่ สองพัน นะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับแล้วก็จะมีกำคอท้ายยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นต่อท้ายยางนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับเนี่ยครับ มีสองรุ่นนะครับ ตัวไม้ประดู่นะครับ ระบบไก รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานทุกรุ่นนะครับ แม้กระทั่งซื้อไปเฉพาะไกผมก็รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหานะครับ สามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ซ่อมให้ฟรีซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ ตลอดชีพนะครับ เรื่องระบบไกรับประกันให้ยาวนานเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุด ยางหนึ่งชุด ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ตามนี้นะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ นะครับ มีรูรับยางห้ารูนะครับ ปีกค้างคาวนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเนี่ยครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ